เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กกต.ส่งมาให้ ดี เอส ไอ พิจารณา ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ ดี เอส ไอ ไปไปขุดเรื่องขึ้นมานะครับ ถ้าฟ้องต้องฟ้องกกต.เพราะกกต.เป็นคนยื่นเรื่องมาให้ ไม่มีการเมืองนะเราพิจารณาเรื่องนี้ไม่ได้ไปพิจารณาว่าเป็นพรรคไหนการเมืองของใคร
วันนี้อะครับหนักใจไหมครับที่เป็นคดีสวแล้วต้องมาพิจารณาครับ
ก็ไม่หนักใจนะครับ ผมคิดว่าเราก็ทำหน้าที่นะครับ ก็อย่างที่บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กกต.ส่งมาให้ ดี เอส ไอ พิจารณา ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ ดี เอส ไอ ไปไปขุดเรื่องขึ้นมานะครับ เมื่อมีการส่งเรื่องมาหน้าที่ ดี เอส ไอ ก็คือต้องพิสูจน์ทราบว่ามีแนวโน้มหรือเป็นอย่างไร หลังจากที่ได้รวบรวมมาแล้วเนี่ยทาง ดี เอส ไอ นี่นี่เป็นรายงานที่รายงานผมนะครับ แต่ทาง ดี เอส ไอ ก็บอกว่ามันมีข้อมูลที่น่าจะสืบทราบได้ว่าน่าจะมีปัญหานะครับ เอ่อ เราก็บอกว่าผมก็บอกว่าก็คุณก็จะเอาเข้ามานี่ผมถามตอนที่จะเอาเข้าว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันนิติบัญญัติแห่งชาติ แล้วก็ถ้าหากเรื่องนี้เกิดเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันมันเสียหายอย่างมากต่อสถาบันหลักของชาตินะครับ เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าต้องอย่าใช้อารมณ์หรืออย่าใช้ความรู้สึกในการกลั่นแกล้งทางการเมือง หรืออย่าเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องมีข้อเท็จจริงรองรับชัดเจน แล้วก็มีข้อกฎหมายอนุญาตให้ ดี เอส ไอ ทำถึงจะสามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ส่งเรื่องมาให้ผมเนี่ยผมก็ตกใจเพราะว่าข้อกฎหมายเนี่ยมันไปพูดถึงเรื่องอั้งยี่ซ่องโจรอย่างที่ทางฝ่ายสวเขาริขึ้นมาผมก็มาถามว่าเฮ้ยใช้ข้อกฎหมายที่อย่างนี้เนี่ยมันไม่รุนแรงไปเหรอมันมันเป็นคำพูดที่รุนแรงก็บอกว่ามันเป็นคำพูดทางกฎหมายซึ่งมีมานานแล้วเป็นอย่างนี้และเรื่องนี้มันเข้าข้อนี้ในทางกฎหมายเพราะนั้นก็ต้องต้องว่าไปตามนั้นผมก็เลยบอกว่าก็วันนี้ก็ต้องเอาข้อเท็จจริงมาให้กรรมการทั้งหมดดูให้ชัดเจนถ้ากรรมการทั้งหมดดูแล้วรู้สึกว่าเป็นปัญหาก็ต้องถามว่าแล้วข้อกฎหมายมีอำนาจของ ดี เอส ไอ ไหมหรือมันจะผิดในข้ออย่างไรต้องพูดตรงนี้กันให้ชัดเจนถ้าชัดเจนก็ ดี เอส ไอ ก็คงทำหน้าที่นะครับก็ทั้งหมดก็ต้องโหวตให้ได้สองในสามซึ่งเป็นสิบห้าเสียงในยี่สิบสองเสียงนะครับใครไม่มาหรือหลบหรือหรือติดภารกิจอะไรก็ตามเนี่ยก็ก็ถือว่าไม่นับยังไงก็ต้องได้ต้องได้สิบห้าเสียง
ท่านท่านรองครับแล้วคิดว่าการประชุมวันนี้มันจะจบเลยไหมหรืออาจจะต้องถ้ามันยังไม่เคลียร์ก็ต่อเวลาหรืออะไรคิดว่าจะจบแล้ว
ผมผมยังไม่คิดอะครับขอดูข้อเท็จจริงนะครับถ้าข้อข้อเท็จจริงมันชัดก็เดินหน้าเลยถ้าข้อเท็จจริงมันเอ่อยังมีอะไรขาดตกบกพร่องก็อาจจะต้องเอามาเพิ่มเติมหรือหรือก็แล้วแต่ที่ประชุมอะครับเพราะว่า ข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายเนี่ยมันมีส่วนของดุลพินิจอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับดุลพินิจของใครเป็นอย่างไรคนนั้นก็รับผิดชอบในส่วนนั้นไป
ท่านรองครับสวก็มาตั้งแท่นว่าจะฟ้องกลับเนี่ยมันเราทำให้เราหวั่นไหวป่ะฮะ ฟ้องกลับ
เอ่อ
หรือถอดถอนนะ
ไม่เราไม่ได้หวั่นไหวอะไรนะครับเราทำหน้าที่นะครับเอ่อถ้าฟ้องต้องฟ้องกกต.เพราะกกต.เป็นคนยื่นเรื่องมาให้นะครับเอ่อ ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยดูแล้วถ้าไม่มีมูลก็ก็ถือว่าเราก็ต้องตัดทิ้งไปแต่ถ้าคิดว่ามันมีมูลซึ่งในข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถึงต้องเป็นเรื่องที่สำคัญที่กรรมการ ดี เอส ไอ ทั้ง ยี่สิบสอง คนต้องใช้ดุลดุลยพินิจทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงไม่เอาความชอบความเกลียดการเมืองทั้งหมดเนี่ยเข้ามาใส่ในการตัดสินใจครั้งนี้
ท่านรองครับถ้าเกิดสมมติรับเป็นคดีพิเศษแล้วขั้นตอน
ตอนนี้
ดี เอส ไอ จบแล้วเนี่ยมันต้องไปศาลไหนฮะ
ก็ก็ก็ขั้นตอนถ้าสมมติว่าให้
ถ้าเกิด ครับ
ดี เอส ไอ ก็ไปทำหน้าที่ทำหน้าที่ ดี เอส ไอ ตัดสินใจยังไงมันก็ยังไม่จบมันก็ต้องยื่นศาลที่จะเป็นดุลยพินิจสุดท้ายนะครับเป็นข้อพิจารณาสุดท้ายที่ตัดสินว่าออกมาเป็นอย่างไร
อัยการ คืออัยการก่อน
นั่นนี่ก็เป็นไปตามอ่าใช่ก็เป็นไปตามกระบวนการนะครับ
ตอนนี้สังคมมองเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองแล้วอะครับ
เอ่อสังคมให้ความสนใจและรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ ไอ้เรื่องการเมืองผมไม่แน่ใจว่าสังคมรู้สึกเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าแต่สังคมให้ความสนใจและคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยมันเสียหายต่อประเทศชาติเพราะฉะนั้นผมถึงได้กำชับว่าต้องเอาตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ชัดเจนแล้วก็ต้องดำเนินหน้าที่นะครับเอ่อโดยไม่ต้องคิดว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเป็นอะไรใครทำผิดจริงก็ต้องรับผิดชอบไปและไม่จริงก็ไม่รับผิดชอบนะครับไม่ไม่ต้องมานั่งตัวกลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อเราพิจารณาเรื่องนี้เราไม่ได้พิจารณาว่าสวเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยนะผมยังไม่ทราบว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ต้องให้พรรคภูมิใจเป็นผู้ แสดงท่าทีออกมาว่าเป็นของพรรคภูมิใจไทยผมค่อยมาว่า ไม่มีการเมืองนะเราพิจารณาเรื่องนี้ไม่ได้ไปพิจารณาว่าเป็นพรรคไหนการเมืองฝ่ายไหนก็ต้องไปดูที่
แสดง
กกต
กกต.เป็นความรับผิดชอบของคุณแสวง ที่เป็นคนทำเรื่องมาตั้งแต่ต้น
แต่ถ้าเขาไม่เคลียร์ตั้งแต่ต้นมันเลยต้อง
ไม่ทราบต้องไปถามคุณแสวงอ่ะคุณแสวงชงเรื่องมาคุณแสวงต้องคิดว่ามีเรื่องอะไรที่ควรจะให้ ดี เอส ไอ นี่ผมเดานะเพราะไม่งั้นเขาไม่ชงมาให้ ดี เอส ไอ ไม่ใช่ ดี เอส ไอ ไปหาคดีมาทำนะอันนี้ คุณแสวงก็ต้องชี้แจง
ประเด็นนี้จะไม่กระทบกับการทำงานในภาพรวมของรัฐบาลใช่ไหมครับ
ไม่กระทบหรอกครับเพราะการทำงานของรัฐบาลก็ต้องทำงานอยู่บนพื้นฐานที่ต้องบริสุทธิ์ ยุติธรรม แล้วก็ทำทุกอย่างตามกระบวนการของกฎหมาย ไม่ว่าพรรคไหนนะครับหรือไม่ว่าคนใดของพรรคใดทำความผิดตามกระบวนการกฎหมายก็ต้องรับผิดชอบ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ